สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับวันนี้หมอชาติมีข่าวดีมาแจ้งพี่น้องอสสอสมนะครับที่เป็นลูกค้าธกสนะครับซึ่งหลายๆท่าน ไม่ต้องหลายๆท่านนะครับทุกท่านก็เป็นลูกค้าธกสอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ต้องมีบัญชีเงินฝากเพื่อรับเงินโอนค่าป่วยการอสมนั่นเองนะครับคราวนี้ว่า เรามาลุ้นโชคกันนะครับแอดไลน์ธกสแจกทองทั่วไทย นะครับ สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ก็เป็นสัปดาห์ที่แปดแล้วนะครับเส้นที่แปดแล้วนะครับผู้โชคดีประจำวันพุธที่ยี่สิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ได้แก่คุณสมเกียรติเกียรติวงทองนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง สี่ หกนะครับเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึงครับ จากแอดไลน์ธกสแจกทองทั่วไทยนะครับพี่น้องครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเราเป็นลูกค้าธกสเราก็มาร่วมสนุกกันนะครับสแกน คิว อาร์ Code นะครับแล้วก็ไปตอบคำถามนะครับไม่กี่คำถามนะครับแล้วก็เราก็มาลุ้นโชคกันนะครับ เรื่อยๆไปเลยนะครับเห็นว่า แจกทองกันเป็นสิบกว่าเส้นนะครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ เส้นที่แปดแล้วนะครับเส้นที่แปดแล้วนะครับ ก็ ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับได้ลุ้นกันสนุกสนานนะครับแล้วก็โชคดีนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวใครโชคดีแล้วก็มาบอกกันด้วยนะครับเราก็จะได้แสดงความยินดีนะครับในฐานะที่เป็นลูกค้าธกสเช่นเดียวกันนะครับ ขอบพระคุณครับพี่น้องครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวหมอชาติมาคุยเรื่องต่อไปนะครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับอย่าลืมแอดไลน์นะครับ บี เอ เอ ซี Family นะครับแล้วก็ร่วมตอบคำถาม หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code โชคดีรอท่านอยู่นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ